ทำอะไรครับ ปันปันจะกินนมเหรอครับอ๋อไหนครับนมอยู่ตรงไหนครับ ทำไงทำไงจับนม ให้พ่อหยิบให้เหรอ อ๋อเหรอครับ ไหนนมปันอยู่ตรงไหน อยู่ตรงนี้เหรอถึงไหมถึงไหม ปันหยิบถึงหรือเปล่า เอ๊ ไหนไหน ไหนชี้ให้หน่อยที่นมอยู่ตรงไหน อยู่ตรงนี้เหรอ แล้วปันให้พ่อหยิบยังไง มาให้พ่อหยิบยังไง อ๋อจับมือพ่อโอเคโอเคเอาขวดไหนขวดนี้ ขวดนี้ เอาขวดไหน เอาขวดไหนครับ อ๋อขวดนี้เหรออ๋ออ่ะ ชื่นใจเลยนะ จบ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  เออ ลีลามากเลยนะเราเนี่ยฮะ โชว์ลีลา ไหนกอไก่ตรงไหนกอไก่ตรงไหน ก็เอ๋ยกอไก่ตรงไหน กอไก่ ในเล้า ไม่ใช่ อะไร ขอไข่ในเล้าป่ะ ขอขวดของเราเนาะ ไหนฟอฟันสะอาดจังอยู่ไหนฟอฟันสะอาดจังอยู่ตรงไหน ไหนชี้ที่ฟอฟันอะฟอฟันสะอาดจังอ๋ออยู่ตรงนี้เหรอ แล้วกินนมอย่างเงี้ยฟอฟันจะสะอาดจังได้ไงเนี่ยไม่แปรงฟันเนี่ย นะกลางคืนน่ะ กลางคืนร้องแต่จะกินนม นะ <coughs> Stop GoPro stop Stop recording ไม่ stop